ผู้ใหญ่ชัยนี่แกเป็นคนดีจริงๆเลยเนาะ ขนาดอกหักจากน้ำหอมแกยังมายินดีมีมุทิตาจิตกับพวกเราด้วย
มาช่วยงานตลอดเลยซึ้งใจมาก นี่สิแมนจริงๆเป็นผู้ใหญ่ที่ไหว้ได้สนิทใจจริงๆ
คุณเกสรครับ คุณชอบกินหมี่กะทิใช่ไหมครับ
นิดเดียวพอนะคะ เกสรกลัวอ้วน
ได้สิครับ
พี่ก้านคะ พี่ก้านทานแกงจืดหน่อยสิคะน้องอบช่วยแม่ทำนะ
เฮ้ยน้ำอบ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวพี่ตักเองได้นะ
โอ้ยไม่สิคะ ปกติพี่ก้านก็ชอบให้น้ำอบป้อนไม่ใช่หรอนะน้ำอบป้อนนะ อาปาก
<laughs> พี่พงษ์เอาข้าวไหมเดี๋ยวแป้งตักให้ นะ
ขอบใจจ้ะแป้ง แป้งกินแกงฟักทองไหม เดี๋ยวพี่ตักให้
ไม่ต้องตักอะไรให้แป้งหรอกแป้งมีมือตักเองได้
คุณแป้งล่ำเนี่ย เก่งจริงๆเลยนะครับผมยอมรับเลย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแป้งก็แค่ เด็กโง่คนหนึ่ง
ผมว่าคุณไม่เด็กแล้วละมั้งครับ แล้วก็ไม่ได้โง่ด้วย คนที่โง่เนี่ย น่าจะเป็นผมมากกว่าเพราะโดนเด็กหลอก
<laughs> พี่เกสรดูประหลัดขจรสิคะสงสัยจะเมาแล้วพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
วันพระไม่ได้มีหนเดียว คุณเกสรครับ เดี๋ยววันพระครั้งหน้า คุณเกสรอย่าลืมปลุกผมไปใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ
คุณเกสรคะ คงจะต้องทำบุญหนักหน่อยนะคะ ถึงจะพ้นกรรมอะค่ะ
คนเราแข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนา มันไม่ได้หรอกนะจ๊ะน้ำอบ
ทานลาบนะครับ เยอะๆนะครับ